วันนี้นะคะ LaOr มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ดูโกดังของเราค่ะ เยอะมาก มาแล้วนะคะ ขอเชิญลูกค้าทุกคนนะคะ กระแทกยอดมาได้เลยค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ LaOr คอลลาเจนนี่ดู นี่นะคะอ๋อแพ็กเกจหรูหราหมาเห่ามากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะโกดังของปึ๊บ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 นะคะ
อันนี้เอาไว้นู่นนึกว่ามันนึกว่ามัน LaOr
เชิญชิมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องผิวกระดูกนะคะ อย่าลืมนะคะ คอลลาเจนตัวนี้ใครอยากผิวสวยผิวขาวผิวอวบผิวอิ่มนะคะ เชิญเลยค่ะเจ็ดวันรู้เรื่องค่ะเจ็ดวันรู้เรื่องผิวสวยแน่นอนค่ะ
อ๋อซ่อนอยู่นี่มันก็ว่าแล้วมันหายาก
อันนี้นะคะกำลังแยกของนะคะ ใส่ถุงนะคะ เตรียมค่ะ เตรียมแยกย้ายของค่ะ เตรียมแยกย้าย
ยี่สิบสี่ค่ะ
ค่ะ เตรียมแยกย้ายนะคะ ของพี่เตยเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ว้าว ขอให้ขายหมดเฮงๆปังๆนะคะ ของพี่ต้นเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะห้าร้อยด้วยห้าร้อยเอาได้ค่ะ
ค่ะ โอเค เฮงๆปังๆ ขอให้ขายอาทิตย์หนึงหมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ LaOr ต้องเจริญทุกคนเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ